การเมืองมันเป็นแบบเสรีแบบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนั่นเองครับไม่ต้องถูกครอบงำด้วยเงินตรานายทุน นะครับผมแล้วก็ผู้ทรงอิทธิพล สวัสดีนักศึกษา เช่นเดิมเหมือนเคยครับ วันนี้ท่านจะทราบถึงความสำคัญ ของพรรคการเมือง ว่ามีความสำคัญยังไง นะครับหลังจากที่เราทราบความหมายแล้ว เราก็ต้องมาทราบว่าพรรคการเมืองมีความสำคัญยังไงเริ่มแรกเลยฮะพรรคการเมืองประการแรกอยากจะให้นักศึกษาทราบ พรรคการเมืองเป็นสถาบันการเมืองนะครับผมที่แสดงอุดมการณ์ทางการเมือง ดำเนินกิจการทางการเมืองเช่นเป็นอุดมการณ์ทางการเมืองแบบประชาธิปไตยอุดมการณ์ทางการเมืองแบบเผด็จการ อุดมการณ์ทางการเมืองแบบอำนาจนิยม อุดมการณ์ทางการเมืองแบบทุนนิยมต้องมาดูกันนะครับว่าพรรคการเมืองมีความสำคัญ ของพรรคการเมืองต่อประเทศชาติต่อ ตัวเราเองนะครับนอกจากนั้นแล้วครับประการที่2พรรคการเมืองนะครับเป็นตัวเชื่อมโยง ระหว่าง รัฐ กับประชาชนก็คือตัวเราเนี่ยแหละครับ ก็คือตัวอาจารย์ตัวท่านนักศึกษา ที่อยู่ในคลาสนี้ นะครับ พรรคการเมืองมีความสำคัญ ต่อชีวิตต่อทรัพย์สินเงินทอง ต่อเศรษฐกิจต่ออารยธรรมของต่างประเทศมีความสำคัญอย่างไรแล้วมีการกำหนด นะครับความเชื่อมโยงยังไง ท่านอย่างที่ท่านจะเห็นในปัจจุบันครับพรรคการเมืองก็จะออกนโยบายออกมา ท่านได้ไหมครับสิทธิ์คนละครึ่ง นะครับรีบไปใช้นะครับผมสิ้นปีนี้มันจะหมดนะครับคือนโยบายเหล่านั้นนะครับผมเขาก็จะรับฟังจากพี่น้องประชาชน ว่ามีความเดือดร้อนยังไงด้านเศรษฐกิจ ด้านที่ดินโครงการบอกดิน เขาก็จะรับฟังครับรับฟังจากประชาชน แล้วก็เอาไปกำหนดเป็นนโยบายหลัก แล้วก็ในการบริหารกิจการประเทศ นะท่านใดครับฟังไว้เลยนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอา หรือท่านที่เรียนอยู่ในห้องนี้ที่ได้ที่ดินครอบครองที่ดินเปล่า ที่ดินที่เสียภาษีดอกหญ้าที่ดินหัวไร่ปลายนาโครงการบอกดินครับ ปี 2565 นี้จะออกเดินสำรวจ ส่งมอบโฉนดให้แก่ทุกท่าน หลายท่านครับมีที่ดินเปล่าอย่าลืมนะครับผมไปขึ้นทะเบียนแล้วก็แจ้งต่อ ท่านผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชนนะครับหรือในอำเภอหรืออบต.นะครับหรือสามารถยื่นได้ที่สำนักงานที่ดินนี่ก็คือนโยบายที่เขามารับฟังความคิดเห็นจาก ประชาชนรวมไปถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจ มีโครงการคนละครึ่ง โครงการเราชนะ นะครับผมแต่ละโครงการมีผลมีบทบาทเกิดจากความสัมพันธ์ระหว่างสส สว อบจ อบต.เทศบาลมารับฟังความคิดเห็นเหล่านี้ครับก็ไปกำหนดเป็นนโยบายก่อให้เกิดผลประโยชน์ในภาพรวม นะครับแล้วก็รับฟังปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในชุมชนในท้องถิ่นนั้นมาปรับเปลี่ยนเป็นนโยบายมาปรับเปลี่ยนตั้งกลยุทธ์ในการ รองรับก่อให้เกิดยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีเฮาสิอยู่ท่านบ่ บ่ตายก่อนบ่ <laughs> เอามาดูนะฮะ ต่อมาครับ พรรคการเมืองก็ยังเป็นสถาบันที่ กล่อมเกลาครับให้ความรู้ในการรณรงค์หาเสียงให้ความรู้ว่าเมื่อท่านไม่ไป ใช้สิทธิ์เลือกตั้งจะก่อให้เกิดอะไรครับ ตัดสิทธิ์ทางการเมือง นะครับไม่มีคุณสมบัติสมัครนายกอบตอบต.หลายคนในที่นี้ครับท่านใดที่คิดจะลงนะครับผม นายกอบต.นายกเทศมนตรีอบจ.หรือสจ.สท.หรือสอบต.ทุกท่านนะครับท่านต้องไปใช้สิทธิ์นะครับถ้าท่านไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งท่านถูกตัดสิทธิ์นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับผมพรรคการเมืองยังมีความสำคัญเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับชุมชนการรณรงค์หาเสียงการเมืองเลือกตั้งการแสดงออกทางการเมืองรวมไปถึงครับการสร้างเอกภาพและเสถียรภาพบุ้ยสื่อมันคือเท่แท้นะครับแต่ความหมายที่แท้จริงครับก็คือหมายว่าให้การเมืองมันเป็นแบบเสรีแบบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนั่นเองครับไม่ต้องถูกครอบงำด้วยเงินตรานายทุน นะครับผมแล้วก็ผู้ทรงอิทธิพล นะครับ ถ้าคุณมีเงินตรา นะครับ พอมีเงินตรา ในเบื้องต้นมีนายทุนเข้ามาเสริมมีผู้ทรงอิทธิพลหนุนหลังมีฐานเสียง คือพี่น้องประชาชนแล้วก็คุณต้องมีความรู้ความสามารถ นะครับผมแล้วก็รูปร่างหน้าตาดีเหมือนอาจารย์ด้วยนะครับถึงจะ เป็นผู้แทนได้ แต่ที่จริงแล้วที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับ มันแค่เป็นองค์ประกอบหนึ่ง นะครับเป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งเท่านั้น บางครั้งครับการที่เรา เป็นคนสิ่งหนึ่งที่ท่านต้องมีแสดงออกให้ถึงจิตวิญญาณของการเป็นผู้สมัคร เอาง่ายๆครับผมท่านจะลงสมัครนายกอบต.นายกเทศมนตรีสท.ไม่ต้องไปถึงการเมืองระดับชาติหรอกครับการวางพื้นฐาน เข้าถึงพี่น้องประชาชนมากน้อยแค่ไหน เคยไปร่วมไหมงานบุญงานบวชงานสวดงานท่าน บ่แม่นว่าเฉพาะย่ามหาเสียงจึงไปหาเขา แล้วเราจะเข้าถึง หรือว่าอยากจะเป็นผู้แทนโดย เพื่อหวังผลประโยชน์เท่านั้นครับพอมีเงินเดือนมีงบประมาณ มีการก่อสร้าง กินอิฐกินปูนกินไส้กินถนน ท้องแตกตาย อย่าลืมนะครับศาลทุจริตและประพฤติมิชอบ รอท่านอยู่ นะครับผมหากท่าน นะครับผมเป็นตัวแทนพรรคการเมืองอย่างสร้างสรรค์นำวิชาความรู้ที่ร่ำเรียนจากสถาบัน การศึกษาแห่งนี้ เอาความรู้สรรพวิชาจากหลายๆอาจารย์จากหลายๆท่านที่มา ถ่ายทอด นะครับ ท่านอาจจะมองว่าวันนี้เฮ้ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรา เรียนไปแล้วได้อะไร ตอบโจทย์ตัวเองไม่ได้ ท่านฟังไว้ครับวันหนึ่งเมื่อท่านมีโอกาสไปเป็นผู้แทน ท่านมีโอกาสคำว่าผู้แทนของผมครับ บทบาทของพรรคการเมืองที่มีความสำคัญ คำว่าผู้แทนของผมคือ คุณจะเป็นตัวแทนครอบครัวเป็นตัวแทนของสำนักงานเป็นตัวแทนของหน่วยงานเป็นตัวแทนของชุมชนเป็นตัวแทนของท้องถิ่น นำวิชาความรู้เหล่านี้ครับผม เป็นการแสดงแนวคิดแนวทางในการแก้ไขปัญหาช่วยเหลือชุมชน มหาลัยเราก็ ดีใจมากแล้วครับ แล้วก็แก้ไขปัญหาชีวิต ของตัวเองให้มันได้ดำรงตนว่าคุณจะยืนอยู่จุดไหนบนโลกใบนี้ครับ ไม่ใช่ว่าเรียนพรรคการเมืองแล้วไปต่อล้อต่อเถียงแสดงความคิดเห็น จะเป็นกลางฝักใฝ่ฝ่ายไหนเป็นดุลพินิจของท่าน แต่ครับท่านชอบฝั่งไหนท่านชอบพรรคไหนแนวทางของแต่ละคนไม่เหมือนกันนานาจิตตังสถาบันเราคือสถาบันแห่งการกล่อมเกลา สถาบันแห่งการหล่อหลอม พวกท่าน เป็นผลผลิตบัณฑิตนำไปสู่สังคมในมุมกว้าง แล้วนำวิชาความรู้เหล่านี้ครับ เอาไปใช้ให้มันเหมาะสมและก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดรวมไปถึงประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมืองและตัวท่านเองที่ลืมไม่ได้ครับ ถ้าท่านนำวิชาเหล่านี้ นะครับ ไปพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองแล้ว แล้วก็พัฒนาตัวเองครับ อย่าลืมกลับมามหาวิทยาลัยเราด้วยนะครับนักศึกษาทุกท่านนะครับ ผมให้คะแนนนะครับผมสำหรับนะครับคนที่ตอบคำถามแล้วก็ ตอบคำถามเขียนคำตอบนะครับหลักการเขียนคำตอบนะครับผมก็จะให้คำถามขึ้นตามนี้นะครับคำถามตามนี้ว่าและให้ท่านตอบนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับผมให้1คะแนนนะครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามา เรียนในคลาสนะครับผมตอบคำถามเป็นทัศนคติในวงกว้าง นะครับเป็นมุมมองของท่านเองที่มีต่อ สังคม มุมมองของท่านเองที่ท่านประสบพบเจอพื้นฐานชีวิตของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน นะครับรักใครชอบใครเขียนออกมาได้ แล้ว มุมมองของท่านเนี่ยพรรคการเมืองที่ดี เป็นอย่างไร ในมุมมองของท่านนะครับฟังคำถามนะครับ พรรคการเมืองที่ดีในมุมมองของท่านเป็นอย่างไรเมื่อพรรคการเมืองที่ดีของท่านเนี่ยครับเป็นอย่างไร และนะครับผมมีผลกระทบ มีผลดี ต่อชีวิตท่านอย่างไรครับ คำถามแรกครับ พรรคการเมืองที่ดี ควรเป็นอย่างไร ในมุมมองท่าน ข้อที่2ครับ พรรคการเมืองที่ดีของท่านเนี่ย จะส่งผลกระทบ หรือ นะครับ จะช่วยสนับสนุนให้ชีวิตท่านดีได้อย่างไรตอบมานะครับผมรอให้คะแนนคุณอยู่ไม่มีผิดไม่มีถูกครับผมคะแนนนั้นผมให้1คะแนนนะครับ แล้วเจอกันครับ